ท้ายของนี้แล้วนะครับ สุดท้ายยังสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นช่วงที่ ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ที่ทำให้กิจกรรมสเป็กคนในฝันหนึ่งในพันล้านเนี่ย มันดูแบบว่าอบอุ่นมากๆขนาดนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่50คนนะครับแต่ว่าเป็นพันๆคนเหมือนกันที่ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมนี้แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาพวกคุณทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าโชคร้ายมากที่ได้มานั่งทนฟังเพลงเหล่านี้นะครับผม ยังไงก็ อะไรนะ นะครับผมก็ถือว่าวันนี้เราได้มา ใกล้ชิดซึ่งกันและกัน ดนตรีบิวมาเศร้าขนาดนี้ผมร้องไห้ได้ไหมครับ อันนี้ นี่มันเดทก่อนวาเลนไทน์หรือว่าเดทก่อนอำลากันครับ ครับผมดีแล้วครับดีแล้วครับต่อครับ ก็ ดีใจครับดีใจครับที่เรามีวันนี้ ดีใจที่2 ปีกว่า3 ปี3 ปียัง3 ปีแล้วนะที่ยังไม่ถึง2 ปีกว่าเกือบ3 ปีที่เรามีกันและกันมาเราหวังว่าคงจะมี ต่อไปเรื่อยๆยังจะอยู่เคียงข้างกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะขอบคุณที่ติดตามผลงานกันที่คอยสนับสนุนกิจกรรมของกันนะฮะ เพลงสุดท้ายนี้ครับกันอยากจะขอมอบเพื่อเป็นคำขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันร้องดังๆนะครับเพื่อที่จะให้เพลงเพลงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่แทนความประทับใจทั้งหมดของวันนี้ ของเราไปตราบนานแสนนานครับ ยังกับเปิดแผ่น รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดถึงมันได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวมีร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ ก็ในกับเธอคนเดียวคนนี้ตลอดไป ก็ฉันนั้นรัก
เธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกวัน
อาจเป็นเพียงฝัน
และฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริง
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน ขอบคุณครับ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 
หนึ่งในพันล้าน Exclusive Party กับ Gun Napat เสียงปรบมือดังๆเล
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย สวัสดีพี่กันด้วย สวัสดีครับเขินไหมฮะ อบอุ่นไหม ไม่อบอุ่น
อุ่นอบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่นโรแมนติกไหมครับ พี่กันหล่อไหมฮะ เพื่อนพี่กันหล่อไหมครับ พี่กันกับพี่โกใครหล่อกันฮะอันนี้ตอบยากนะ ดูคิดนะ
ครับผม
แล้วนาฬิกาผมมีอะไร
สวยสวยดีครับสวย
ขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ะคุณเสียงปรบมือให้กับนภัทรอินเจอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พระเอกของเราในวันนี้แล้วก็เป็นคู่เดทของทุกคนในวันนี้ด้วย
ครับ
เหนื่อยไหมฮะเดททีเดียว50 คน
ก็ นิดนึงครับนิดนึง
ดูคิดนะ
มัน ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรอะ balance ความรู้สึกให้มัน
ครับ
เท่ากันทุกคนไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้เรามอบความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่นะครับผมก็ใครที่ ฟังเพลงหวานๆไป
ครับ
นะครับผมกลับไปฟังที่บ้านได้
คือผมเชื่อว่า
เกี่ยวอะไรวะ
<laughs> ไม่คือวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนกลับไปแล้วไปเปิดฟังที่บ้านเนี่ยจะอินกว่าเดิมนะ
ใช่ครับ
จะเห็นภาพบรรยากาศวันนี้ใช่ไหมเอาดีมาก
อ๋อผมนึกออกแล้วคือ
ทำไมฮะ
ที่ทุกคนนิ่งกันเนี่ยเพราะว่า
ครับ
นั่งดูผมแบบร้องเพลงอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไงเขาตั้งใจ
ไม่ผมรู้สึกว่าคือ อะไรนะหรือว่าร้องไม่เป็น
เขาโอ้ inner โอ้ยร้องกันหลับตาพริ้มเลย
เหรอผมนึกว่าทุกคนมาแบบซึมๆมาแบบอะไรเงี้ยฮะแล้ว
หลายคนร้องไห้เลย
พอโรแมนติกอะไรคือแบบมาดราม่าเลยครับ
ข้างหลังเราตะโกนบอกคุณนะว่าอย่าดราม่าเวลาเข้าเพลง
ไม่ผมไม่ได้ดราม่าครับทุกคนดราม่าใส่ผม
เขาบอกอย่ามามากนี่มีเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับมาให้ด้วย
ครับ
เป็นทิชชู่เขาบอกว่าให้ซับเหงื่อ
ขอบคุณครับ
เหงื่อออกเยอะ และนี่ก็จะเป็นหนึ่งในรางวัลที่เราจะมอบให้กับผู้โชคดีในวันนี้นะครับ
ไม่มี น่าเกลียดน่าเกลียดพี่น่าเกลียด
ดูว่าจะแจกให้อ๋อเราเล่นเอาวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างได้มาพบกับคู่เดททั้ง50
ครับ
คนที่เขียนสเปคมาให้เราชมใน Facebook กัน
ดีใจครับดีใจแล้วก็อบอุ่นฮะอบอุ่นที่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศเล็กๆนะแต่ว่ามันทั่วถึงแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจทุกคนเหมือนกันประทับใจไหมครับวันนี้ เช่นกันครับก็รู้สึกว่าคือแต่ละเพลงที่กันเลือกมาเนี่ยคือจะบอกว่าพิเศษจริงๆกับทุกคนในวันนี้เพราะว่ากันอยากจะเลือกเพลงที่เป็นความรักแล้วก็แทนความหมายดีๆให้กับทุกคนในวันนี้ด้วยครับผม
ครับ เมื่อกี้เนี่ยก่อนเข้ามาในห้องนี้นะครับผมแอบถามบางท่านว่าถ้าเจอหน้าพี่การเจอหน้าน้องกันปุ๊บอยากพูดอะไร
ร้องไห้
<laughs> ไม่แบบคุณบอกเขาบอกอยากกอดแบบอยากบอกรักอยากบอกว่าบอกให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ตากันบ้างแล้วอยากบอกอะไรกับ50
นะครับ ครับผม
คนที่อยู่ตรงนี้ครับ
ก็อยากบอกว่า รักครับ รักมากครับรักมาก รัก ไม่ใช่ความ
อยากบอกอะไรบอกเลยอ่ะ
จริงๆแล้วผม มีหลายๆคนที่เราอาจจะเคยเจอครั้งแรกนะครับแต่ว่าคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนคือ ครอบครัว ทุกคนคือคนที่ ผูกพันกัน นะครับผมผูกพันมากกว่าการที่เราจะมาเป็นแฟนคลับ ผมไม่อยากใช้คำว่าแฟนคลับผมรู้สึกว่ามันมากกว่านั้นเยอะนะครับมันมากกว่าสิ่งที่เราต้องมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมัน2 ปีกว่าแล้วที่เราได้ผูกพันกันมานะครับแล้วก็
ครับ
กันคิดว่ามันมองตากันน่าจะรู้ใจเราว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เขากำลัง ตั้งใจทำอะไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจกัน
คือตกลงคุณจะเอาเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
เข้าใจ
อ๋อเข้าใจนะ
อ่ะแล้วก็มาเรื่องสนุกก็พรุ่งนี้ตรุษจีนแล้วครับ
ครับ
ใครมีอั่งเปาให้ผมไหม
ยื่นได้เลยนะครับ
ครับผมกินได้เลยครับ พูดเล่นพี่น่าเกลียดปะเนี่ย
เนี่ย เขาหยิบจริงนะเขาหยิบจริงนะคุณ
พรุ่งนี้ตรุษจีนแล้ว
ตรุษจีนฝากเรื่องตรุษจีนหน่อยดีกว่า
ก็ขออวยพรล่วงหน้าแล้วกันครับให้ทุกคนได้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮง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 
ครับ
นะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมา
อือ
ปีที่จะถึงนี้ขอให้เป็นปีที่แบบว่า นั่นแหละครับก้าวหน้าทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการทำงานด้านของชีวิตต่างๆขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทั่วทุกตัวคนครับผม
อือ ครับ สาธุครับทุกคนครับ ตรุษจีนฝากแล้วนะอาทิตย์หน้าวาเลนไทน์ฝากวาเลนไทน์อีก
วาเลนไทน์ครับขอให้ได้ขอให้โดนครับผม
ฮะ ได้เจอคนที่ใช่
ไม่ใช่ ได้
โดนใจคนที่ชอบโอ้จับมือ
โดนใจคนที่ชอบ ครับผมขอบคุณมากที่ช่วยผม
เราเตรียมกันมา
เดินมา
พูดถึงผลงานล่าสุดดีกว่า
ครับ
ฝากหน่อยครับตอนนี้มีอะไรบ้าง
ผมฝากได้ยัง
นะ
ฝากได้แล้วใช่ปะ
ฝากได้แล้วครับ
ครับผมฝากผลงานครับซิงเกิลตอนนี้ครับ1 ในพันล้าน
ครับ
นะครับอันดับหนึ่งทั่วประเทศขอบคุณทุกคนมากๆถ้าไม่มีทุกคน
ปรบมือ
ไม่ถึงแน่นอนครับอันดับหนึ่งก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ทำให้เพลงนี้นะครับเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆทั่วประเทศแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งจนถึงตอนนี้นะครับผมดีใจมากๆแล้วก็มีผลงานละครคู่กรรมครับ
ครับ
ดูพี่บี้กับพี่หนูนาไปก่อนนะครับนานๆทีจะได้เจอกัน <laughs> นะ
ออกมาแล้วนะที่แล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวมี เพลงประกอบด้วย
เป็นเพลงล่าสุด
ไม่บอก
จะยังไม่บอกนะแต่บอกไปแล้วแหละว่ามี
ยังไม่บอก ครับ ก็ถึงบอกให้ดูไงมาออกมาตอนไหนก็ไม่รู้ไง
คือถ้าออกมาจะได้เห็นทันไง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องดูทุกตอน
ถูกต้องอ่ะต่อด้วยกับคู่กรรมนะครับและที่สำคัญ
ครับผม ครับ อัลบั้ม ใช่ป่ะที่พี่พูดที่พี่นึกอยู่เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่นึกอยู่
อัลบั้มที่2ของชีวิตของผมกำลังจะคลอดแล้ว
จะคลอดแล้ว
เมื่อไหร่ไม่รู้ครับแต่ว่าปีหน้าไม่น่าเกิด
ครับผม
นะครับผมรอไปก่อน
โอ้ใกล้มากเลย
ไม่คือศิลปคือความ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อเป็นมีนาดิ MV บอกจะออกวันนี้เลื่อนไปเมื่อไหร่
เนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้ คือผมจะบอกว่าทุกอย่าง
มัน
เปลี่ยนแปลงได้เสมอ
คือเซอร์ไพรส์เนี่ย
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ถูกต้องมันเป็น
แต่สิ่งที่ได้คือคุณภาพแน่นอนครับผม
นี่
นะครับก็ตอนนี้กำลังตั้งใจมากๆกับรอบนี้เพราะว่าการอยาก
ครับ
ทำเพลงเองด้วยนะครับแล้วก็รับรองว่าจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแน่นอนครับผม
นี่คือเซอร์ไพรส์จากนภัทร
ใช่ครับ
แต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับมาด้วย
จริงไหม
ดูกันตกใจมากเลย
อะไรครับ
เป็นเซอร์ไพรส์นะครับเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแฟนคลับและแฟนรายการ Song Network ด้วยนะครับเป็นกำลังใจดีๆที่จะมอบให้กับพี่กันนะครับเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือด้วย มอบโดยแฟนคลับที่มีคนกดไลค์ status เขาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่ครับเป็นหัวใจดวงน้อยๆจากทุกๆคนนะครับช่วยกันเขียนลงมาแล้วก็มอบให้พี่กันด้วยนะครับเชิญทุกท่านชักภาพได้ครับ
ครับเชิญชักภาพเลยครับ
โกเงียบเนาะโกเงียบ พี่กันอยู่ตรงกลางนิดนึงนี่คือน้องน้ำฝนนะครับน้องน้ำฝน กดไลค์ไป594ไลค์นะครับน้องฝนสารภาพมาว่าใช้โรงเรียนทั้งจังหวัดหนูค่ะช่วยกันกด โอเคนี่มอบให้พี่กันไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะมาร่วมถ่ายรูปด้วยกันด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะรบกวนทุกท่านยืนขึ้นแล้วก็ให้พี่ๆทีมงานนะครับมาเก็บเก้าอี้ออกเราจะได้ร่วมกันถ่ายรูปเพราะวันนี้อย่างที่บอกว่าอบอุ่นมากใกล้มากนะครับเอาล่ะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็คงต้องขอเสียงปรบมือให้กับ อ๋อมีเพิ่มไหม อ๋อมีของให้ด้วยงั้นเดี๋ยวตรงนี้เรารบกวนไว้หลังถ่ายรูปแล้วกันนะครับอ่ะอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่กันด้วยนะครับที่อุตส่าห์มามอบความสุขวันนี้นะครับขอบคุณพี่กันด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่สำคัญนะครับขอบคุณสถานที่ของเราด้วยนะครับสถานที่ก็คือห้อง mini theater เมืองไทยรัชดาลัยนะครับรวมถึงอาคาเฟ่และที่สำคัญครับขอบคุณ Exact ด้วยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้และที่สำคัญขอเสียงปรบมือให้กับผู้เด่นทั้ง50 ท่านด้วย อบอุ่นมากนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะร่วมถ่ายรูปกันนะครับผมร่วมถ่ายรูปกัน นะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆทีมงานเราช่วยกันจัดเก้าอี้นิดนึงและก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาทำข่าวกันและก็ขอเชิญอยู่ต่อได้นะครับเพื่อที่จะร่วมสัมภาษณ์พี่กันด้วยนะครับ ส่วน
โอเคขออนุญาตก่อนไม่เอาแล้วพอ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 แล้วมาเร็ว ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ โอ้ ถ่ายขนาดนี้
คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่า